สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ามื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้า เฮ็ดกินเองจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกจ้าอันออกไปไสบ่ได้ฝนตกแห้งจ้ามื้อนี้ อันมื้อแลงสิ ฟ้าฮ้องพู้นแหล้วเพิ่นว่า ฝนตกน่ะอันหลายแล้วเลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินจ้ามื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้จ้า ฝนสิตกนะเปิดแอร์เมิดมื้อเลยมื้อนี้ อยู่อเมริกาฝนตกแล้วจ้ามื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนพร้อมจ้ะมาเด้อจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บจ้าแซ่บ เฮ็ดกินเองจ้า มีฮอดหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> บ่ได้เฮ็ดคือบ้านเฮาเด้อจ้า <laughs> มีฮอดบรอกโคลี <laughs> เฮ็ดตามใจจ้า <laughs> เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตามใจถ้วยบักใหญ่หนึ่งจ้าเฮ็ดกินผู้เดียว มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อ เอากระดาษทิชชู่ว่าซั่น <laughs> มาเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อเปื่อยจ้ะต้มบักโดนนึงจ้ะต้มเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นน่ะจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> เอาแบบนี้เลย <laughs> มันก็แซ่บจ้ะ มาเลยจ้าพี่น้อง ลูกสาวนอนหลับจ้ะ นอนกลางเว็นมื้อนี้ ลูกสาว มามามาพี่น้องแซ่บแซ่บ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดสารพัดผักแล้วก็ใส่ <laughs> เฮ็ดกินเองจ้ะ มันค่อยแซ่บ อยู่อเมริกานี่เฮ็ดกินเองสู่คนเด้จ้ะ ส่วนหลายสิเฮ็ดกินเอง ไปกินร้านอาหารมันก็บ่แซ่บดอกจ้ะ <laughs> แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ย่านแม่นลูกสาวบ่นอนอยู่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวบ่มีถั่วงอกเด้อจ้ะ <laughs> บ่ค่อยอยากใส่ปานใดจ้ะถั่วงอก คันบ่เฮ็ดกินเองบ่ใส่จ้ะ อันย่าน <laughs> มันมีสารพิษ เพิ่นว่าถั่วงอกอยู่พี้ มันสารพิษหลายจ้ะ อ้วนอยู่มันอยู่พี้ดอก ถั่วงอกเขาเฮ็ดมาน่ะ มันสิเป็นอวบๆใหญ่ๆ เหี่ยจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า